จัดไปครับทางชิวๆครับวิวไม่ต้องครับวันนี้ครับ ดูครับเส้นทางใหม่ครับ เส้นทางใหม่ครับเราต้อนรับป๋าครับต้อนรับป๋า <laughs> ต้อนรับป๋าเน็ตครับลุงเมาครับดูครับแต่ละคนหน้าตายังยิ้มแย้มอยู่ครับตอนนี้ ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่นะครับ ยังไม่มืดยังไม่มืดยังเห็นอยู่นะครับ <laughs> โอเคครับลุยน้ำตกเลยครับวันนี้ครับดูครับโอ้โห โอเค อารมณ์ฟอร์มือเลยเนี่ยโอเค ไปครับต่อครับต่อทางชิวๆวิวพันล้านครับ นี่ครับ โอ้โห สายบันเทิงครับ ขึ้นเลยขึ้นหน้าไปเลย ไปเลยครับเลย มาเลยครับต้อมมานิดครับไปเลย มาเลยครับโอ้โหมานิดครับมานิดไม่แจมครับ ไอ้ยาชิวๆครับชิวๆครับโอ้โห นี่ครับมันต้องแบบนี้ครับ ไปเลยขึ้นไปเลย มาเลยครับลุงนบลุงนบเหล็กง่ายครับ ไปเลย มาแล้วครับของ ฮัสสุวนาโอ้โหดูครับดูลีลาครับโอ้โห นี่นี่ไอ้ยาไป มาแล้วครับป๋าครับป๋าครับป๋านิดป๋านิด999พอพัฒนาคาเซ็นเตอร์ครับนี่ครับดูลีลาครับ โอ้โห รถนะครับไม่ใช่เรือดำน้ำครับ โอ้โห เข้ากับไอ้ตอนนี้ครับฝนน้ำฝนมาแล้วครับ ทางอีสานน้ำท่วมครับโอ้ทางเหนือไม่ยอมท่วมครับก็เลยมาลงน้ำกันครับโอ้โหมาแล้วครับ เรียบร้อยครับมาแล้วครับป๋าแล้วครับ คันต่อไปครับนี่2022มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาดูลีลากันครับ นี่แมวเท้าลงนะครับโอ้โหรถใหญ่เขาต้องขี่กันแบบนี้ครับรถเป็นแสนครับไปแล้วครับ ไปเลยไปเลย ต่อไปครับ69 69สายบันเทิงครับสายบันเทิง มาเลย มาเลยมาเลยมาก็ได้มาเลย ขึ้นมาเลยตรงมาเลย โอ้ยทางชิวๆครับทางชิวๆ โอ้โห มาแน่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 ออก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 ขวาหน่อยออกขวาหน่อย ออกขวาหน่อย ออกขวาหน่อยออกขวาหน่อย ออกขวาหน่อย ออกมานี่มานี่ ลุงเมาลุงเมา มาแล้วครับมาแล้วครับ ไปเลย โอ้โหดูลีลาลุงเมาครับ มันจะไปอย่างไรไอ้นัทไอ้นัท นัท โอ้อารมณ์เหมือนปอมือครับปอมือครับ กำลังชิวๆครับบิวไม่ต้องครับ นี่มาแล้วครับ ไปครับโอ้โห54ครับ54ครับ แรงลุงเมาแล้วครับ กล้องพร้อมครับลุงมาเลยครับลุง ไอ้ยาจัดไปโอเค